มื้อนี้สิมาห่อข้าวต้มกันเด้อข้าวต้มโบราณ บวนก็มีคือข้าวเหนียวซาวน้ำแล้วก็ ใส่เกลือเนาะแม่ แบบโบราณโบราณ แล้วก็มีกล้วยง่อมสุกง่อมกล้วยน้ำว้า
เนี่ยก็
แล้วก็ นี่เฮ็ดได้แล้วสามโคนเพิ่นเอิ้นแม่นบ่แม่
สามคน
นี่ก็มาอยู่กับแม่ ไอ้ติดโรคโควิดนี่ล่ะมันไปไสบ่ได้ <laughs> อยู่กับแม่นี่เพิ่นก็เฮ็ดวิธีเฮ็ดเพิ่น เดี๋ยวเวลาเพิ่นเฮ็ดขั้นตอนแรกเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง
ต้มซุปกัน
แบบโบราณโบราณ ได้กินฝีมือแม่มาบ้านได้กินแทบทุกอย่างแล้วอยู่2 เดือนแล้ว <laughs> แต่บ่ มีโรคโควิดสิบ่ได้อยู่นำโดนได้นี่เนาะอยู่
ใช่ไหมนะ
นี่ล่ะ ห่อที่ห่อ พับ ล่ะเพิ่นห่อ
พับตูดกุ๊บบอกกันเลย
บอกติล่ะเจ้าเป็นคนอธิบาย
พับตูดกุ๊บพับตูดกุ๊บก็สวย
เคาะเคาะก็พับ ก็บีบลง วิธีห่อกระต้ม
ตอกมัดไปที่
อันนี้ก็ตอกมัด
บ่เห็นหูบ่ใครเห็ดงามหรอก <laughs> เห็ดบ่ใครงามตอก
ไม่งามก็พอได้กินนะแม่ ก็งามปานนั้นละ เฮาก็เฒ่าแล้วเนาะหูตาก็บ่ค่อยดี ว่าแต่จะใส่เกลือหลายรสเกลือขวม <laughs> เอาแม่
บ่กินดอกบ่กิน
อย่าให้เฮ็ดรสเกลือขวมใส่ก็พอละ นี่ก็ตอกมัด
ตอกกระตักไปบักยังหลายฮักแท้ๆใหญ่อยู่เด่นห้องกระตุ่ม กล้วยมันใหญ่เว้ย เขาเอากล้วยอันสี่หน่วยสี่เทื่อพุ่นตัว กล้วยสี่นิ่มสี่ปากสี่เทื่อพุ่นตัวเขาเฮ็ดหน่อย
บ่
เคยขาย
เฮ้ยปลาสองเทื่อก็พอละ
บ่ได้เฮ็ดขาย
ก็เอาตอกมัดเอาตอกไปจุ่มน้ำก่อนก็จังมัดมันจังมันแม่นบ่แม่ ข้าวเหนียวคือข้าวเหนียวซาวน้ำแล้วก็ซาวเกลือบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีกล้วยน้ำว้า ดีว่าเปลือกดำๆมันสุกงอมนี่มันบ่เสียเด้อจ้ะนี่ ยังงามอยู่คือเก่า กล้วย เตรียมไว้
บ่บอกครับบ่บอกเพิ่นแน่ว่าห่อข้าวต้มขาย
แล้วก็ตัด
เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วห่อบ่ไหว
โอ้แต่กี้ก็แม่ค้าเก่าเฮ้ยห่อข้าวต้มหมูห่อข้าวต้มกล้วยขาย
ใช่ล่ะใช่ละหมองมัน
นั่นเด้ นี่
โอ้
นี่ได้สี่โคนแล้วเดี๋ยวเฮ็ดได้แล้วแล้วสิมาเบิ่งกันใหม่ใส่เบิ่งดูล่ะแม่ค้าเก่า
ต้มสุกไป
<laughs> แม่ค้าเก่า วันนี้สิอยู่นำกันฮอดตุลาพุ่นละเฮา <laughs> แล้วเฮ็ดแล้วแล้วมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง เตรียมใบตองใบตองก็ตัดแล้วเรียบร้อย เฮ็ดช้าๆ เอาละใส่ข้าวห้องก่อน ข้าวเหนียว ย่างดี
เขาที่ยังคนนี้
ข้าวเหนียวกิโลหนึ่งกับกล้วย3 หวี ใบตองนี่เราต้องเอาไปตากแดดก่อนแม่นบ่แม่ ให้มันสลบแดดจักหน่อยมันจังเหนียวจังห่อดีแม่นบ่ อธิบายนะแม่ละแม่ค้าก็ได้
แล้วก็บ่จะ
<laughs> วิธีห่อเพิ่น นั่นละ ใบตองก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ปีนทางบ่บัดนี้ บอกอธิบายติเรา
ปีนทางมาทางในเขา
เอาสีเขียวนี่ออกแม่นบ่เอานวลๆมันไอ้ ไว้ข้างใน นี่ล่ะ อ๋อเคาะเคาะจั่งซั้นให้มันลงถอกๆบ่เขาเอิ้นจั่งใดล่ะแม่
ถอกถอกลงให้มันอันแน่นๆ
ให้มันแน่นๆ
สิบ่แซ่บ
จั่งแน่นๆนะเนาะ เฮ็ดช้าๆเฮ็ดให้เบิ่งนำ
เดี๋ยวมันยาวโพดครับผม
มันยาวไปก็ตัดให้มันพอดี
คนห่อบ่เป็นก็บ่เป็นแต่อายุ70 80ก็ห่อข้าวต้มบ่เป็นก็มี อันนี้แม่พาเฮ็ด แม่พาเฮ็ดเบิ่งแม่แป๊บเดียวเฮ็ดได้แล้วไปเอามาแม่ค้าเขาถามหาแม่ค้านี่คือบ่มาขาย แม่ค้าท้องมาขายข้าวต้มจักเทื่อเขาว่า
แล้วก็ตอกมัดบัดนี้ ตอกกระจักเองกล้วยก็ปลูกเองแต่ซื้อแต่ข้าว
เขา
<laughs> บ่ได้เฮ็ดนาซื้อแต่ข้าวกินเนาะเทิงข้าวเจ้าข้าวเหนียว เฮ็ดแบบบ้านๆ เริ่มแห้งแล้วแม่ข้าวนี่ต้องซาวน้ำอีกบ่นี่
บ่
บ่ซาวอีกติ มันสิบ่แข็งโพดติ แล้วแล้วแม่นบ่ ยังทอกอีกอยู่ โอ้ยตาก็บ่เห็นเนาะเฒ่าแก่มาแล้ว
เห็นหูบ่คองบ่ลองเลย ตัดนี่ออกมันสิทางกันนี่
งามแล้วบาดนี้งามคือคนเฮ็ดล่ะ
<laughs> นี่ดีป่ะ
โอ้งามแล้วเออจังนั้นก็รู้แล้วแม่เอ้ย
ดีป่ะ
กินหัวซักหัวความมาแล้วค่อยบาดนี้ <laughs> อ้าว บ่ซาวน้ำอีกตัวแม่
เออเอามาติดใส่เช็ดไว้เนาะ ใส่
เฮ็ดอันนี้แล้วก่อน
มันบ่ติดกัน เอาคือบ่พากล้วยให้แม่ เดี๋ยวพาเอง
มือบ่ว่างแล้ว ตากล้องเนาะเขามือบ่ว่าง บ่มีแต่บักถั่วดำเนาะหาบ่ทัน
เออแม่นเว้ย ก็ใส่บอกตัวดำมันก็
พับแต่ซ้ายเพิ่นเบิ่งนี่ นี่เอออันนี้งามเด้อบัดนี้ โอ้ เห็นว่า อายุหลายแล้วก็ยังมีไฟอยู่เด้เฮ็ดแซ่บอยู่เด้นี่
หากินน้ำกันเด้เนาะมากินน้ำกันเด้
ได้กิน
กินคนละคนละคนกินเนี่ยแข่งกันกินเลย แม่นกินบ่เบิดเพราะอันดอก
แขวก็บ่มีบ่แม่
แถวกับบ่มีเรือลีลาเอาเบิดน่ะ
กิ้วกิ้วบ่เขาเอิ้น กิ้วตอกบ่แม่เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ
กิ้วตอก กิ้วตอกกิ้ว
กิ้วข่อยเว้าถูกอยู่บ่ บ่ได้ดำนา
กิ้วตอกคือมัดการ
โลกาโดนแล้ว <laughs> เออได้แล้วบาดนี้ เออก็จัดแต่งให้สวยงาม รถเบรก
ตัดตอก โอ้ตายนี่ก็ได้เนาะ
แล้วแล้วบาดนี้ ไปแล้วโอ้
คันซุปมันก็ไข่กว่านี้ได้หน่อย ซุปมันถูไข่ขึ้นกว่านี้
บ่
เอาไปก่อนมือกันเลย
นี่ก็มาถึงขั้นตอนเราเอา ก้านกล้วยมารองเพื่อมันสิบ่ติดหม้ออันนี้แม่บอก <laughs> นี่เฮ็ดได้หลายแล้ว ได้หลายแล้วเดี๋ยวสิมาเอาลองใส่หม้อกันเนาะ ขากล้องก็บ่ได้เอามาว่าแต่สิมาแต่2 เดือนติซั่นดอก
สัก3 เดือนก็บ่ไปว่าติ
แล้วเลี้ยงเต็มแล้วสิมาเบิ่งเนาะ นั่นทั้งเบิดก็ได้40โคน40มัด เดี๋ยวเราสิไปต้มกันเนาะเดี๋ยวไปแม่ไปก่อไฟหั่นให้เฮา ก่อไฟอ่ะแม่เอาวางกระดาษอ่ะ เอาเลยเอาเลย
วางลงบ่วางลงบ่
ก่อไฟแบบโบราณโบราณ
เอาไปอีกก้อนที่เป็นไฟติด
ไฟเบิดละ
ใส่ที่หลังก็ได้
มาต้มอยู่ในสวนพี่ละ
มันจะติดบ่ละน้อย
เฮ็ดไป เฮ็ดไป
นาน นาน โอ้ มันบ่ใหม่ มันใหม่ให้ยังล่ะ
ไหม้แล้ว เอาใส่อีกบาน เร็ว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 เอาวางเอารถวางให้เออละ แม่นั่งเก็บๆบ่ได้ปวดเข่าปวดขา
โอ้ย
ต้องนั่งเก้าอี้สูงๆ
เดี๋ยวก็สิห่อบ่ได้ดอกปีหน้าปีฮื้อไป
เออหากิจกรรมเฮ็ดนำพอเราบ่ได้คิดนำอ้ายหลาย ทานใส่ไหมแม่คีบทานใส่ เดี๋ยวรอก่อนเอาเฮ็ดไปเลยจ้ะ
โอ้ไผก็ให้ทานเนาะน้อย
ทานก็อยู่นี่ตัว
โอ้ทานไม่ให้ฮอด
<laughs> กวนกึบเลย หากิจกรรมเฮ็ดนำกัน อยู่ซื่อเราก็คิดหลาย <laughs> น่าเหลือโตนชาติ นึกปลาบ่ออกข้อยกลับอิตาลีสิเฮ็ดจั่งใดนี่ อยู่กับหลานงอมแงมสองคน นี่ล่ะเพิ่นว่าเอาใส่เตา แบบถ่านแบบฟืนนี่มันจั่ง แซ่บแม่นบ่แม่สมัยโบราณ
หม้อก็บ่ดำบ่สกปรก
แม่นอยู่บ่ <laughs> เอาละบาดนี้ ไฟก็เริ่มแดงแล้ว เฮ็ดไปเลยเออละ นี่ข้างเนาะ
เอาที่
ใส่น้ำทำไม เอาตั้ง มานี่ก็ได้แม่ย่างมานี่ก็ได้
ว่านั่นก็สิคือข้างขวา
ใส่น้ำ สิใส่ใบกล้วย ปกเฮ็ดหยังล่ะแม่น่ะ
ปกให้มันหอมสุกเร็วๆ
ปกให้มันหุงสุกเร็วๆ แล้วก็ปิดฝาหม้อนำบ่บาด ต้มโดนไปได้ล่ะแม่
ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งบ่แล้วตั้งเวลาว่าเจ้าสิแม่นบ่ <laughs> หากิจกรรมมาเฮ็ด คือว่าสิปวดเอ็นข้อหรือสิปวดเข่าปวดขาเด้อมื้อแลงนี่ ฮะแม่ อ่ะมานี่เป็นจั่งใดต่อบาด
แล้วที่อ๋อ
ปิดฝาทำไมเจ้า ปิดฝารออีกชั่วโมงหนึ่งก็สิได้กิน <laughs> ไป ทีนี้เบิ่งกัน ผ่านไปชั่วโมงนึงติ
จะได้เลย อ่านสุกบ่ล่ะ
เอาอันนี้สุกแล้ว สุกแล้ว
คือจะเป็นข้าวต้มขี้ม้าเรียนม้าเนี่ย
อันนี้สุกแล้วเด้อนี่ผ่านไปชั่วโมง20นาที
โอ้ยเดี๋ยวสามศอกกลัวเลยนี่น้อยเดียว ตอกที่บ่ตอกที่อันนี้ไว้
เป็นตาแซ่บบ่นี่ ตาแซ่บบ่แล้วมาตัดเบิ่งกัน โอ้กล้วยเน้นๆเลย
แม่นมากินบ่ข้าวต้มนะ
แซ่บ เคยคิดซิมอยู่ แต่เราบ่ค่อยมักกิน
เฮ็ดไปบ่กินดอกไม่เป็นไรนี่แค่แม่ไปดอก <laughs>
เน้นๆกล้วย
คิดฮอดกันแล้ว แม่เฒ่าๆแห้งเป็นแห้งลูกอันแห้งบ้านแห้งตายหลาย <laughs> อีนาง เวียนเป็น
โอเคเป็นข้าวต้มที่ ฝีมือแม่อร่อย แซ่บ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า
นอกค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่แม่ <laughs> เฮ็ดเองกินเอง
บ่เคยเรียกมือ
<laughs> มันบ่ค่อยเข้มอยู่บ่แม่
ไข่ในก้อนของเขาอยู่ ออกคำใหญ่แต่ติดคอ เขียว
มีเกี่ยว <laughs> แซ่บนะแม่เนาะ อ่ะแค่นี้ละสวัสดีบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายว่าซั่น
บ๊ายบายบ๊ายบายติดคอแล้ว
<laughs> โอเค